วันนี้เป็นเคสของคนใกล้ตัวนะครับ เนื่องจากว่าอาพอดีที่บ้าน
ค่ะ
มีคุณพ่อตามาอยู่ด้วยแล้ว ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ แกก็ อายุ ประมาณ เจ็ดสิบแปด นะครับ มีหลายโรคที่ผ่านมานะครับ แกเคยบายพาสหัวใจ เคยผ่าตัดเกี่ยวกับลูกอัณฑะ เป็นเบาหวานความดัน ก็เลยค่อยๆตะล่อมเพราะว่าแกจะเป็นคนประเภทแบบไม่เอา ไม่กินไม่ทำอะไรทั้งนั้น แต่อยากจะกินโน่นกินนี่กินนั่นนะครับ ผลปรากฏว่าก็พอดีมีญาติอยู่โรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับ ก็แกก็เลยแนะนำให้ไปตรวจก่อนนะครับ หลังจากที่มาอยู่กรุงเทพ ช่วงแรกปรากฏว่า ก็จะมีทั้งอาการที่เกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานนะครับ แล้วก็อาการทางด้านไตด้วยนะครับ ก็คือ อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ดสี่ นะครับ เมื่อประมาณเดือนมกราที่ผ่านมา เอช บี เอ วัน ซี แปดจุดศูนย์ บี ยู เอ็น อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ครีเอตินีนก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก นะครับ อันนี้ค่าหลักๆที่สำคัญนะครับ <laughs> ที่เราเคยเรียนกันมาใช่ไหมครับ ก็เลยค่อยๆนะครับ บอกทางคุณภรรยาว่าอ่ะลองให้ทาน UMI คือยาที่ได้มาจากโรงพยาบาลอ่ะ ก็หลายสิบเม็ดแล้ว <laughs> เขาต้องทานนะครับ แกก็จะบอกว่า ก็ทานยาเยอะแล้วอ่ะ มันก็เลยลืมนะครับ คือจะพยายามให้ทานประมาณสองซองต่อวันนะครับ ช่วงแรกๆก็ได้แค่ซองเดียวนะครับ เพราะว่าแกก็จะบอกว่าลืมอยู่เรื่อยนะครับ ก็พยายามอย่างนี้ครับ บางวันลืมบ้าง บางวันทานสองซองบ้าง บางวันทานเหลือซองเดียวบ้าง ว่างๆแกก็กดมือถือสั่งนู่นสั่งนี่มากิน ก็กลับบอกกับภรรยาบอกว่าอันนี้ไม่ได้แน่เลย <laughs> ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าค่าไตนี่ ไม่ไม่น่าจะสามารถที่จะทานพวกนี้ได้ ก็พยายามที่จะค่อยๆเอาหลบไปนะครับ เพราะว่าไปอะไรกับแกมากก็ไม่ได้ แกก็จะโวยวายนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าจนถึงล่าสุดเพิ่งจะเมื่อวานนี้นะครับ ทำอย่างนี้ครับไปหกเดือนใช่ไหมครับ เดือนนี้เดือนหก ตั้งแต่มกราจนถึงตอนนี้นะครับ ตอนนี้ค่า เอช บี เอ วัน ซี ก็ อยู่ที่ หกจุดเก้า ก็คือจาก แปด มาอยู่ที่ หกจุดเก้า นะครับ บี ยู เอ็น ก็ ยี่สิบหกจุดเจ็ด นะครับ ก็ลงมาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ
อืม
ครีเอตินีนก็จาก หนึ่งจุดสี่หก มาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับ ค่า อี จี เอฟ อาร์ จาก สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ก็เพิ่มมาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ก็ต้องบอกว่าพอใจระดับหนึ่ง แต่ก็ดีดีกว่าที่แบบ เพราะว่าแกเป็นคนทานเยอะครับ สั่งโน่นสั่งนี่สั่งนั่นมาทาน คือไม่ไม่ไม่ยอมคุมอาหาร ขนาดไม่ยอมคุมอาหารนะครับ แล้วเราก็แบบพยายามที่จะช่วยแกให้ให้ให้แกทานในสิ่งที่แบบ ไม่อันตรายต่อไตมากเกินไปนะครับ แล้วก็ทานแบบทาน วันหนึ่งซองหนึ่งบ้างสองซองบ้าง มาเรื่อยๆหกเดือน เหมือนกับประคองมาได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่าโอเค จริงๆแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีใจระดับหนึ่งว่าอย่างน้อยอ่ะคนใกล้ตัวเราเราก็พอจะดูแล ถึงแม้จะรู้สึกว่าแกก็อาจจะดื้อหรือว่าแบบจะไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อย่างน้อยก็ทำให้ สถานการณ์สุขภาพร่างกายค่อยๆดีขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งด้วยก็คือดีขึ้นด้วยก็คือเรื่องของกรดยูริกนะครับ พอดีพอมีปัญหาเรื่องไตก็จะมีปัญหาเรื่องกรดยูริกด้วย จากเดือนสี่นะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ ตอนนี้ก็ลงมาเหลือ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้โอเคดีดีเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับอายุประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ UMI อันนี้คือ UMI ตัวเดียวล้วนๆนะครับ ยังไม่มีโอกาสจะให้ทานเจลเพิ่มนี่แกก็คงจะงอแงอีกครับ เอ้าให้ทานอีกแล้วเหรอ คือจริงๆมันควรจะมีฮาร์ดอีกตัวนึง <laughs> อย่างน้อยๆก็ได้ขนาดนี้ก็ขอบคุณแล้วครับ ขอบคุณสำหรับเจลพลัสนะครับ ที่สามารถช่วยสุขภาพของคุณพ่อตาให้ดีขึ้นเป็นลำดับมานะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับ UMI ครับ
ขอบคุณคุณดอนด้วยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อตาด้วยนะคะ ที่ค่าไตก็ดีขึ้นนะคะ ถึงอาจจะ enjoy eating ไปนิดนึงนะคะ แต่ด้วยวัยแล้วนะคะ ก็ถือว่าค่าไตก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เบาหวานหรือว่าค่ายูริกก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วนะคะ ก็ควบคุม maintain ต่อเนื่องไปนะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.